สวัสดีกอไก่ ในแต่ละปีมีสาวสวยจากทั่วทุกมุมโลกหลายพันหลายหมื่นคน ลงแข่งเวทีประกวดนางงาม เป้าหมายก็เพื่อคว้ามงกุฎมาครองให้ได้ โดยสิ่งที่มักจะมาพร้อมกับชัยชนะก็คือ เงิน รางวัล ชื่อเสียง การขยับสถานะทางสังคม ไปจนถึงความภาคภูมิใจของคนในชาติ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้หญิงหลายคนยอมทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างที่มีเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย วันนี้กอไก่กำลังสองจะพาไปดูเหตุการณ์ดราม่านางงามระดับโลก ที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เวทีประกวดนางงามใหญ่ๆของโลกได้แก่ Miss World ของอังกฤษ Miss Universe ของอเมริกา Miss International ของญี่ปุ่น และ Miss Earth ของฟิลิปปินส์ ใน 4 สนามนี้ เวทีที่ถือว่าใหญ่ที่สุดก็คือ Miss Universe ส่วนสนามแข่งที่เก่าแก่ที่สุดก็คือ Miss World ถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1951 การแข่งขันจะคล้ายๆกันทั้ง 4 เวที โดยการประกวดจะจัดขึ้นในระดับประเทศก่อน โดยผู้หญิงที่สามารถลงแข่งได้ มักจะต้องห้ามมีลูก และไม่เคยแต่งงานมาก่อน หลังจากทุกประเทศเฟ้นหาตัวแทนของตัวเองมาได้แล้ว การแข่งขันระหว่างประเทศก็จะเริ่มขึ้น โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะดูตั้งแต่รูปร่างหน้าตา ความคิดความอ่าน การวางตัวไปจนถึงไหวพริบการตอบคำถาม ต้องเรียกว่าคนที่ได้รางวัลนี้ไป ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ครบเครื่อง และเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติทุกอย่างจริงๆ อย่างไรก็ตาม ความสมบูรณ์แบบอาจจะไม่มีอยู่จริงในโลก โดยในบางครั้ง ปัญหาบางอย่างได้ถูกซุกไว้ใต้พรม และมาระเบิดขึ้น จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่ คนแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ มาโจรี วอลเลส ผู้ชนะการประกวดเวที Miss World ปี 1973 โดยเธอถือว่าเป็นผู้หญิงอเมริกันคนแรกที่คว้ามงกุฎ Miss World มาได้ จนสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งประเทศ วอลเลสเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องความสวยของตัวเอง ยิ่งหลังจากคว้ามงกุฎสำเร็จก็เหมือนเป็นเสือติดปีก เพราะหลังจากชัยชนะ เธอได้ไล่คบกับผู้ชายระดับงานดีหลายๆคน ตั้งแต่นักฟุตบอล นักร้อง นักแข่งรถ โดยในบางครั้ง เธอถึงกับคบซ้อนไปด้วยเลยก็มี ซึ่งกลายเป็นประเด็นให้คนทั้งโลกซุบซิบ ว่ากันว่าวอลเลสเคยพูดทำนองว่า ตอนนี้เธอสามารถหลับนอนกับผู้ชายคนไหนที่เธอต้องการก็ได้ ด้วยพฤติกรรมที่ออกจะโลดโผนและฉาวโฉ่ทำให้คณะกรรมการตัดสินใจถอดเธอออกจากตำแหน่งมิสเวิลด์ในที่สุด คนต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือ อัมพาโร มูโนช เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์สปี 1974 จากประเทศสเปน คล้ายๆกับมาโจรี วอลเลสที่เพิ่งเล่าไป มูโนสเป็นผู้หญิงสเปนคนแรกที่คว้าชัยชนะจากเวทีมิสยูนิเวิร์สมาให้กับประเทศสำเร็จ โดยระหว่างการแข่งขัน ความสวยของเธอเป็นที่เตะตาสื่อมวลชนอย่างมาก ด้วยความที่มูโนสมีดวงตาสีเขียว ซึ่งตัดกับผมสีน้ำตาลอ่อน จนทำให้บางคนเปรียบเปรยว่าเธอเป็นนางฟ้า อย่างไรก็ตาม หลังจากเธอรับตำแหน่ง Miss Universe ไปได้ครึ่งปี เธอก็ลาออกจากตำแหน่ง สาเหตุการสละตำแหน่งของเธอยังค่อนข้างคลุมเครือ ว่ากันว่ามูโนสเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว รุนแรง และชอบมีปากเสียงกับคนรอบข้าง โดยสัญญาที่ถูกทำขึ้นระหว่างผู้ชนะนางงามจักรวาลกับคณะกรรมการกลางบอกไว้ว่า มูโนสจะต้องเดินทางไปโปรโมทงานตามที่ได้รับมอบหมาย ช่วงนั้นเอง มูโนสเริ่มไม่อยากเดินทางไปไหน และอยากกลับบ้าน ท้ายที่สุดก็เกิดทะเลาะใหญ่กับทางเจ้าภาพ มีข่าวลือด้วยว่า ความขัดแย้งบานปลายจนถึงขั้นมูโนสเขวี้ยงมงกุฎมิสยูนิเวิร์สจนได้รับความเสียหาย หลังจากการลาออกของมูโนส คณะกรรมการบางคนออกความเห็นให้เสนอเฮเลนมอร์แกนจากเวลส์ ซึ่งได้คะแนนเป็นอันดับ2ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทน แต่ท้ายที่สุด คณะกรรมการก็ตัดสินใจไม่มอบตำแหน่งนี้ให้เธอ เพราะในตอนนั้น กฎของ Miss Universe ยังไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนว่า คนที่ได้คะแนนรองลงมาจะขึ้นมาเป็น พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นทุกวันนี้เฮเลนมอร์แกนคงไปถึงดวงดาวไปแล้ว สำหรับใครหลายคน การได้ตำแหน่งเบอร์ 2 ของ Miss Universe น่าจะถือเป็นความสำเร็จสูงสุดในชีวิต แต่ไม่ใช่สำหรับเฮเลนมอร์แกน เพราะในปลายปีเดียวกัน เธอตัดสินใจลงแข่งเวทีประกวด Miss World อีกงาน ผลปรากฏว่ามอร์แกนก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้สำเร็จ นั่นก็คือคว้ามงกุฎ Miss World ปี 1974 มาครอบครอง ต้องเรียกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะการจะได้ตำแหน่งนางงามเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ติดๆกัน 2 งาน ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆ แต่แล้วก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะตามจริงแล้วเฮเลนมอร์แกนเป็นผู้หญิงที่เคยมีลูกมาก่อน ถ้าจะว่ากันตามตรง ตัวเธอก็ไม่เคยปกปิดว่าตัวเองเคยมีลูกชายอยู่แล้ว แต่สังคมไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้น กฎเกณฑ์การลงแข่งในสมัยนู้นก็เขียนไว้ว่าแค่ห้ามแต่งงานมาก่อน แต่ไม่ได้ครอบคลุมว่าห้ามมีลูก อย่างไรก็ตาม แรงกดดันทางสังคมได้พุ่งเข้าใส่มอร์แกน และทีมงาน Miss World อย่างมาก จนท้ายที่สุด เธอก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจทิ้งมงกุฎ ปิดฉากการเป็นนางงาม Miss World ซึ่งดำรงตำแหน่งได้แค่ 4 วัน จะเห็นได้ว่าช่วง 2 ปีนั้น มีนางงามทิ้งมงกุฎกันเป็นว่าเล่น ถือว่าสร้างความสั่นคลอนให้กับวงการอยู่พอสมควร จนต้องมีการสังคายนากันใหม่ เช่น เวที Miss World ต้องเพิ่มกฎว่าผู้ลงแข่งห้ามมีลูกมาก่อน เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบเฮเลนมอร์แกน คนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือ กรณีของออกซาน่า ฟีโดโรวา ผู้ชนะเวที Miss Universe ปี 2002 จากประเทศรัสเซีย โดยเธอถือว่าเป็นนางงามจักรวาลคนแรกและคนเดียวของประเทศ นอกจากหน้าตาที่สละสลวย และส่วนสูงถึง 178 เซนแล้ว ฟีโดโรวายังเป็นคนใฝ่เรียนจนจบปริญญาเอก และยังเคยรับราชการเป็นตำรวจอีกด้วย เรียกว่าเป็น Miss Universe อีกคนที่ครบเครื่องจริงๆ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอถูกปลดจากตำแหน่งแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทางคณะกรรมการให้เหตุผลว่า เธอไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญา แต่ว่ากันว่าสาเหตุจริงๆก็คือฟีโดโรวาถูกสัมภาษณ์ที่รายการ The Howard Stern Show ซึ่งคำถามระหว่างการสัมภาษณ์ครั้งนั้น ได้เลยเถิดไปถึงเรื่องส่วนตัว อย่างรสนิยมทางเพศ และเรื่องบนเตียงของเธอ ฟีโดโรวาโกรธมากที่ถูกถามแบบนี้ เพราะเธอเหมือนเป็นตัวตลกและวัตถุทางเพศให้กับผู้ชาย ยิ่งไปกว่านั้นทาง Miss Universe ก็รู้เห็นเป็นใจกับรายการ แต่ไม่ยอมปกป้องหรือแจ้งข่าวล่วงหน้าให้กับเธอก่อนการสัมภาษณ์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจยิ่งเข้าไปอีก ท้ายที่สุด ฟีโดโรวาจึงแตกหักกับทาง Miss Universe ทิ้งตำนานการเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศรัสเซียไว้ข้างหลัง จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์แต่ละครั้งจะมีสาเหตุที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องความประพฤติ หรือความเห็นที่ขัดแย้งกัน แต่เชื่อเลยว่าคงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น ซึ่งบางทีแล้ว เรื่องราวพวกนี้ก็ทำให้เราย้อนนึกถึงสุภาษิตโบราณที่บอกไว้ว่า การจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งว่ายากแล้ว แต่การจะรักษาตำแหน่งยิ่งยากกว่า ถ้าอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe ช่องกอไก่กำลังสองด้วยนะครับ